คลิปนี้เราอยู่กันใน aion 2 นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นไกด์ Dungeon Conquest นะครับ ก็คือ Vakron Sky Island นั่นเองเนาะ ก็สำหรับ dungeon ดันนี้นะครับ ก็จะเป็น จุดเบรกฟาร์มของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ เพื่อดันเกียร์ทะลุ 2,000 กันเนาะ เพราะว่าเจ้า dungeon ดันนี้มัน drop ชุดครับ ก็ใน list ของชุดทองเนาะก็คือทุกส่วนเลยครับที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่ที่เป็นเซตป้องกันเนาะแล้วก็เป็น tier สูงครับเลเวล 76 เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ที่เป็นดันก่อนหน้านี้ก็คือเจ้า อูรูกูกูเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของอาวุธเนาะซึ่งเอาจริงก็ฟาร์มไปท้อไปครับเพราะว่าเวลาแม่ง drop มาแล้วเนี่ยไม่ตรงสายปัญหาคือเรื่องนี้เนาะก็ฟาร์มพอหอมปากหอมคอครับแล้วคือถ้าไปต่อกันไหวแล้วเนาะก็มาที่ Vakron Island ครับก็ค่าพลังของ2ดันนี้ใช้เท่ากันนะครับก็คือ 1,600 แต่ สำหรับเจ้า Vakron Island นะครับตัว phase ของ mini boss รวมถึงตัวบอสเองนะครับมีท่ามี mechanic ที่ค่อนข้างรุนแรงขนาดที่ ตัว DPS บางๆเนาะจะพลาดตายได้ง่ายมากครับทำให้ ผ่านมาเนี่ยตอนนี้เหมือนเกมผ่านมาสักประมาณ 2 สัปดาห์มั้งผมไม่แน่ใจว่าถึงดีหรือยังนะคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะใช้ตายเกิดจนหมดไปแล้วเพราะฉะนั้นการเล่นดันเนี่ยครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มลำบากแล้ว ไอหินตายเกิดบางคนเขาอาจจะไม่มีแล้วไงครับทำให้ถ้าเราเข้าไปตายปั๊บแล้วพระไม่มีชุบ หรือใช้ชุบคนอื่นไปแล้วหรือไม่ได้เป็นพระเป็น chanter อะไรเงี้ย ลำบากนะคือเพื่อนเขาก็ต้องมารอ reset เล่นกันใหม่เนาะเพราะฉะนั้นก็มาดู mechanic ให้มันเป๊ะๆหน่อยละกันนะครับพยายามลดการตายให้น้อยที่สุดครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับปาร์ตี้ที่เขา list กันอยู่ทางขวาเนี่ยส่วนใหญ่จะเอา 2,000 บวกครับ ตอนนี้คือเป็นธรรมดาของเกมนี้ไปแล้วเนาะไม่แน่ใจว่าคนที่มาดูในอนาคตเขาอาจจะมีการปรับตัวเลขให้มันสอดคล้องกับค่าพลังที่ควรลงมากขึ้นนะ เพราะว่าเท่าที่เห็นมาครับคือถ้าไม่ถึง 2,000 นะคือเขาไม่รับเลยครับเขาเตะออกตี้เลยเพราะว่ามัน 2,000 ขึ้นไปนะมันการันตีว่าอย่างน้อยก็คือตีบวกของมาประมาณนึงเนาะของเป็นเลเวลสูงประมาณนึงครับทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันนั่นเอง แล้วก็มาดู list ของรางวัลกันเนาะก็สำหรับในส่วนของของส้มหรือของแดงเนี่ยก็เป็น2ชิ้นนี้นะครับเป็นไหล่แล้วก็ถุงมือโอกาสออก5เปอร์ mini boss ก็เหมือนเดิมครับ 0.25 เนาะของทองก็อยู่ที่7เปอร์ครับแล้วก็รางวัลสุทธิทั้งหมดเราจะได้เงินจากการเล่นด่านนี้อยู่ที่ 400,000 ครับต่อรอบนะแล้วก็ขนนกก็ตามนี้ครับโอกาสจะได้ตัวของขนนกมีทั้งแบบ 100% 50% ของที่เอาไป craft ของ Material การ crafting ต่างๆก็ตามนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดู mechanic ข้างใน dungeon กันครับ โอเคครับก็เมื่อ start dungeon เข้ามาเนาะก็ไหลตามทางตามปกติครับก็ดูเอาไว้เช็ค list ดีๆครับใครเป็นแท้งก็เดินตามแท้งกันดีๆอย่างเช่นเคย dungeon ดันนี้จะมี debuff ใส่พวกเราครับจะเห็นว่ามันจะมีเสาเรืองแสงสีฟ้าๆอยู่ด้านหน้าเนาะ ก็ระหว่างที่เราอยู่ใน dungeon ดันนี้ครับมันจะมี debuff เนี่ยทำให้หลอดเลือดเราสีเขียวๆแบบนี้ ก็เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะครับมันก็จะมี stack นับครับซึ่งขึ้นเป็น2เป็น3แล้วก็เมื่อสิ้นสุดที่ stack ที่3นะครับเราจะโดนเถาวัลย์ล็อกขาครับแล้วก็ตายทันทีนะครับเพราะฉะนั้นก็เดินไปเรื่อยๆระหว่างดันเนี่ยถ้าเราเจอไอเสาขาวๆเหล่านี้ครับก็เดินไปจุ่มแค่นั้น ไปจุ่มเพื่อแก้ buff ครับอย่างตอนนี้เราเพิ่งแก้มานั่นแล้วก็เนี่ยหลอดเลือดเป็นสีเขียวอยู่แล้วครับแล้วในระหว่างทางเนี่ยเขาจะมีให้เรื่อยๆอยู่แล้ว เนี่ยครับแล้วก็เดินเอาหน้ามาชนกันทีนึงเนี่ยแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆครับ เหมือนเดิมนะครับ skip มอนไปเรื่อยๆครับจนไปถึงห้อง mini boss แล้วก็ห้อง mini boss ทั้ง2ตัว monster สามารถตามเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องนี้เนาะเดินเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับถ้ามันตามไปเยอะก็หยุดเคลียร์ก่อนเข้าห้องบอสนะครับ แล้วก็จะไหลตามทางกันไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดตัวของ minimap ให้ดูแต่แรกเนาะก็ดูลายแบบนี้เอาแล้วกันครับมองหาลายที่วิ่งมาหา mini boss ได้ง่ายที่สุดตัวแรกกระโดดได้ตัวแรกมอนตามไม่ได้ครับ สำหรับ mini boss ตัวแรกเนี่ยมันกระโดดข้ามฟากเพราะฉะนั้นก็สบายๆนะเรื่องมอนตามมันตามเข้ามาไม่ได้ครับ ทีนี้ก็เริ่มได้ครับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวพิษนั่นเองเนาะมันจะปล่อยพิษลงพื้นเอาไว้ ค่อนข้างที่จะมาเป็นระยะระยะครับก็คอยดูเอาไว้ครับเดี๋ยวมันจะมีท่าที่เป็นพื้นพิษสีม่วงจะแช่อยู่ค่อนข้างนานครับก็อย่าไปเหยียบครับถ้าเราไปเหยียบปั๊บเนี่ยเราจะโดน slow ก็ทำ damage กันตามปกติครับทุกคนก็เข้าประจำตำแหน่งแล้วทำหน้าที่กันไปฮะ เมื่อถึงขีดแรกนะครับ mechanic มานะบอสกระโดดเข้าตรงกลางนะครับรอดูเนาะ ก็มันจะมีตัวของดอกไม้ขึ้นมานิดนึงนะครับให้ตีดอกไม้ให้แตกครับแล้วก็มายืนรวมกันแบบนี้ครับเดี๋ยวผมกรอให้ดูตัวของดอกไม้อีกรอบนึงนะอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ พอดีดอกไม้เนี่ยมันไปอยู่ตรงหน้าแทงครับเห็นไหมนิดนึงเนี่ยครับมีซากดอกไม้อยู่เนาะก็คือตีแตกเสร็จปั๊บจะมีหลุมเขียวๆแบบนี้ครับให้ทุกคนมาจุ่มรวมกันครับ ค่อยๆ เดินหลบวงไปเรื่อยๆครับถ้าโดนเนี่ยก็คือมันจะโดนล็อกขานะครับมันจะเดินค่อนข้างยากครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ใช้ก็คือ dash เอาเรื่อยๆนะแล้วยังไม่จบนะครับเล่นต่อยังไม่จบนะเดี๋ยวบอสจะผลักเราให้ไปโดนพิษที่นอกวงครับก็พยายามเดินหลบๆแบบนี้เอาไว้เนี่ยครับมันจะปัดออกมานอกวงเห็นไหมครับแล้วพิษแรงนะครับ นี่คือ save เลือดกันแบบสุดชีวิตเลยอันนี้เดี๋ยวมันจะมีอีกรอบนึงครับเดี๋ยวจะเห็นชัดกว่านี้รอบแรกผ่านไป ก็หลบพื้นพิษอะไรกันตามปกตินะครับทำ damage ใส่ไปเรื่อยๆหลบใต้วงต่างๆเห็นไหมครับไอ้เจ้าวงลงใต้เท้าเราเนี่ยพื้นพิษสีม่วงๆเนี่ยก็อย่าไปโดนเนาะจะติด slow นะครับแล้วก็เลือดไหลนั่นแหละตามปกติเลย ก็เดินหลบๆไว้คนที่เล่นแทงก็ดูนะครับถ้ายืนแทงอยู่ในบริเวณที่พื้นสีม่วงเยอะๆเนาะก็ลากๆออกกันหน่อยก็ได้ครับจะได้มีที่เล่นกันนิดนึงเนาะเพราะว่าบอสมันก็ยังคงปล่อย skill ใส่ตัวที่อยู่ระยะไกลอย่างเช่นเคยครับให้เพื่อนๆเขามีที่หลบที่เล่นกันหน่อย ก็ตัวนี้ stun ได้นะครับใครที่เอา skill stagger สูงๆมาใช้เนี่ยก็คือลูดบอสให้ stun รัวๆกันได้เลยครับ จะได้แบบจ่าย damage ได้ไวหน่อยจะได้ข้าม mechanic ข้าม phase กันได้ดีขึ้นนะครับ มาอีกรอบครับ mechanic กระโดดเข้ากลางเห็นดอกไม้ไหมครับดอกไม้อยู่ตรงตูดบอสเนาะตีดอกไม้ตายเสร็จครับมายืนกองรวมกันไว้ แล้วก็คอยดูครับตอนนี้หยุดยิงนะครับแนะนำว่าให้หยุดยิงเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้เก็บอาวุธเนาะถึงแม้ว่ามันจะโดนตีแล้วถืออาวุธต่อก็ตามครับเนี่ยโยกไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊บกระโดดเข้าตัวนี้หลบเข้ากลางนะครับพยายามมายืนตรงกลางไว้ตรงกลางจะเป็นที่ safe zone ครับ เนี่ยพอบอสหายไปนั้นเรามายืนตรงกลางไว้ครับเพื่อที่รอหลบอีกทีตอนบอส stomp ใส่ครับแบบนี้ แถวๆนี้นะ วิธีการเล่นเนาะ ก็คือผมจะเรียกว่ามันเป็นการเล่น2 phase ละกันนะครับในวงอันเนี้ยก็คือ phase แรกหลบเสร็จปั๊บเนาะบอสมันจะทำการผลักทุกคนออกครับก็หลบให้ดี เราย้อนกลับไปให้ดูเนี่ยครับแต่พอมันปล่อยอีพื้นม่วงใส่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยมันจะกระโดด stomp ใส่ครับเพื่อผลักทุกคนออกเพื่อที่ให้ไปโดนพิษเนี่ยครับหลบให้ได้ตั้งแต่ตอนนี้หลบไม่ได้ก็รีบ dash เข้ามาครับแล้วเข้ากลาง พยายามเข้ากลางเอาไว้ครับแล้วบอสมันกระโดดใส่อีกทีหนึ่ง มันจะกระโดดใส่ใครสักคนหนึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลสุดนะครับก็พยายามหลบให้ได้ครับถ้าโดนกระโดดขย้ำใส่เนี่ยก็จะโดนผลักออกไปนอกวงเหมือนเดิมครับออกไปโดนพิษซึ่งพิษจะค่อนข้างแรงเนาะ สำหรับตัวแรกก็ประมาณนี้ครับก็คือเท่าที่ลองเล่นผ่านๆมาก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ยก็คือโดนผลัก phase แถวๆนี้ครับผมล้มไปบ้างก็มีครับล้มไปที2ทีเลยก็มีครับเพราะโดนผลักแล้วแบบพิษมันแรงมาก เพราะว่าพระเองเขาก็ต้องดูตัวเองอยู่แล้วนะครับ phase นี้คือทุกคนมันต้องตั้งใจหลบไง ถ้าเป็นคนเนี่ยแบบพระไม่ได้แบบมือไวมือฉมังนะครับ save เลือดเพื่อนไม่ทันครับเราต้องดูแลตัวเองนะสำหรับ phase นี้เนาะ เสร็จแล้วก็ไหลมาต่อครับตรงนี้พังกำแพงนะครับแล้วขึ้น Wind Stream ไปต่อ อย่าเลี้ยวซ้ายนะครับวันนี้เล่นแรกๆเนี่ยมันจะมีตัวนี้มาทางแยกเป็นขวากับซ้ายเนาะเลี้ยวซ้ายคือวนไปทางเดิมนะครับ ก็ต้องพังกำแพงแล้วก็ขึ้น Wind Stream ครับเพื่อที่ไปต่อกันที่บอสตัวที่2นั่นเอง นี่ผมกางปีกไม่ติดครับไม่เป็นไรนะแล้วก็ลงไปจุ่มอีเสานี่แล้วก็ขึ้น Wind Stream ใหม่ครับ สำหรับใครที่แบบมีปัญหาบางทีดีลง delay กดติดไม่ติดก็โดดขึ้นมาใหม่เอาครับ เมื่อเราขึ้นมาได้แล้วเราก็วิ่งตามเพื่อนไปครับเพื่อนเขานำหน้าเราไปแล้วเราก็วิ่งตามไปไม่มีอะไรครับ ตรงนี้จริงๆถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะมีตีมอน quest นี่ไงคือเพิ่ง render เข้าจอมาตรงนี้มีตีมอน quest ตัวหนึ่งครับถึงจะเปิดประตูแล้วไปต่อได้ครับก็เหมือนเดิมครับ ก็ลากมาอัดได้เลยครับตีมอน quest เสร็จก็กระโดดหนีเจ้าพวกที่เหลือได้เลยครับเพราะว่าเป็นที่ร่อนลงด้านล่างแล้ว เราก็จะล่อนลงไปตรงจุดที่มีแสงไฟสีส้มๆตรงนั้นเนาะตรงนี้ถ้าใครล่อนไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับ ล่อนไม่ถึงมันก็จะลงด้านล่างแล้วก็ไปอ้อมทางขวาขึ้น Wind Stream ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะหันให้ดูนะ อันนี้แล้วก็มาแก้พิษก่อนเนาะมีเพื่อน2คนครับที่เข้ามาไม่ถึงเนี่ยแล้วก็อ้อมมาขึ้น Wind Stream ตรงนี้ครับแล้วก็ตามกันขึ้นมานะแล้วก็ไปต่อครับ ก็ขึ้นตัวของ Wind Stream กันอีกครั้งหนึ่งนะครับไหลไปเรื่อยๆ สำหรับบอสตัวที่ 2 นี้ monster ตามไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนเดินตรงนี้เนี่ยเลี่ยงดีๆครับ จริงๆก็เดินตามทางเนี่ยที่มันไม่มีหญ้าครับมอนมันก็จะไม่เห็นนะตามปกติแล้ว ก็ไหลไปดีๆครับ อย่าไปเดินฉลับลากมอนมาครับเพราะคราวนี้ห้องบอสไม่ได้เป็นทางกระโดดแล้วมอนตามมาได้ครับ เนี่ยครับมันตามมาก็เคลียร์มันก่อนเนาะจะได้แบบ โซยบอสกันได้ถนัดถนัดครับ มีคนใจร้อนไปเปิดบอสแล้วโอเคหลบพื้นแฉกตามปกตินะครับอันนี้เดี๋ยวมันจะมี mechanic ที่ค่อนข้างรุงรังอยู่เดี๋ยวจะไล่อธิบายให้ฟังตอนที่มันใช้เนาะ อันนี้ก็ตีไปตามปกติครับแท้งหันไปด้านหนึ่งเนาะให้เพื่อนตีหลังถนัดถนัดอย่างเช่นเคย เดี๋ยวมันจะมีท่าที่เป็นวงใหญ่ทำใส่แท้งก่อนครับแล้วก็ท่านี้ครับที่ต้องระวังนะคนที่เล่นตัว DPS คือ มันเป็นอย่างนี้แหละอยู่ๆมันจะหันมาแล้วก็โดดทุบเลยครับใส่ตัวที่ยิงหลังมันอยู่ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ alert panic ไว้เตรียม dash หลบกันดีๆต้องหลบเองครับ วงใหญ่ทุบแท้งเสร็จปั๊บจะมีวงเล็กใส่พวกเราครับถ้าหลบไม่ได้ครับมันจะมีท่านี้ต่อ ท่าที่จริงๆแรงมากนะครับอันนี้คือใส่โล่อะไรช่วยซับกันแบบดีๆเนาะ คือถ้าเราหลบวงเล็กไม่ได้นะครับจะโดนล็อกขาแล้วมันจะทุบซึ่งตอนที่โดนล็อกขาใครที่ไม่โดนล็อกเนี่ยสามารถมาช่วยเพื่อนตีได้นะแต่ว่าเวลามันกระชั้นชิดมากครับ คือเวลามันจะเร็วมากถ้าช่วยตีทันก็คือสามารถ กระโดดหลบได้แล้วก็โดน damage จากท่าทุบอันนี้เบา เดี๋ยวจะได้เห็นเรื่อยๆครับท่านี้มันใช้บ่อยอยู่ครับมันใช้เป็นระยะระยะเลยครับก็เรียกว่าเป็น mechanic หลักของไอ้เจ้าตัวนี้เลยครับล็อกขาแล้วก็ทุบพื้นทั้ง map พื้นแฉกหลบปกติ คอยดูไว้นะครับมันตีแท้งอยู่เนี่ยมันจะหันมากระโดดทุบเราใครสักคนหนึ่งนะครับก็คอยระวังเรื่องนี้ไว้ นี่หลบกันได้ครับอ๋อมีคนโดนทางซ้ายสุดเห็นไหมครับมีคนโดนอยู่ เดี๋ยวผมกรอกลับให้ดูทีนึงนะมันจะมีวงใหญ่ทุบใส่แท้งก่อนทีนึงครับเห็นไหม คือวิธี recheck ของไอ้เจ้า mechanic ของท่านี้นะครับเพื่อที่จะได้รอหลบนะ อีกรอบหนึ่ง มันจะมีวงใหญ่ทุบใส่แท้งแบบนี้ครับแล้วทีนี้ทุกคนก็เตรียมหลบครับประมาณนี้เราจำว่าแท้งโดนทุบวงใหญ่เนี่ยทุกคนก็คือเตรียม dash หลบเจ้าวงเล็กได้เลยครับเพราะถ้ามีการโดนวงเล็กเกิดขึ้นมันก็จะทุบทั้ง map แบบนี้ เนี่ยมันก็จะออกมาทำการ พุ่งชาร์จมาอุ้มตัวที่อยู่ไกลสุดนะครับอันนี้ที่ต้องระวังกันแบบเป็นระยะระยะเรื่อยๆนะประมาณนี้ครับสำหรับ mechanic ของเจ้าตัวนี้ดูไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเนาะแต่เท่าที่ผมรู้เหมือนว่าแบบถ้าแท้งเขาไม่กด skill ใส่โล่ให้ sup ไม่มี skill ใส่โล่ดีๆเนี่ยก็คือตอนที่มันทุบพื้นนะครับมันแรงมากนะ มันเนี่ยครับโดนเป็นคนโดนอุ้มเห็นไหมครับโดนอุ้มยกจับทุ่มลงพื้นนะครับเจ็บนะท่านั้น วงใหญ่มาปั๊บกระโดดหลบวงเล็กนี่หลบไม่พ้นครับเห็นไหมนี่เหมือนจะ ping นะคือกลิ้งออกมาแล้วนะครับยังโดนล็อกขาอยู่แล้วก็อย่างที่บอกไปนะถ้าเพื่อนสามารถกด tab เปลี่ยนเป้ามาที่ตัวเราได้เนี่ยช่วยยิงเคลียร์ได้นะครับ ช่วยยิงเคลียร์เนี่ยจะโดนการทุบที่มันทุบทั้งพื้นนะครับเบาลงแต่ถ้าโดนล็อกขาอยู่ก็คือจะโดนเจ็บๆหน่อย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าแท้งกับพระในปาร์ตี้เนี่ยเขาน่าจะเซียนเบอร์หนึ่งครับเพราะโดนทุบแล้วรู้สึกว่าเลือดไม่ลดเลย ปกตินี่คือมันโดนใส่ไอ้ท่าเมื่อกี้ครับคือต่ำๆนี่คือครึ่งหลอดนี่คือหายไปเลยนะ อันนี้เหมือนเขาแบบเก็บ skill ใส่โล่ไว้เพื่อ phase นี้กันโดยเฉพาะพอโดนล็อกขาปั๊บเนี่ยเขากดใส่ลงใส่โล่อะไรสวนให้ตลอดนะครับก็ชิวๆดีดูไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าใครเล่นแล้วแบบโดนแรงแปลกๆนี่ก็คือไม่ต้องแปลกใจนะครับอยู่ที่พากับแท้งเลยครับว่าเขาจะกด skill ใส่โล่อะไรให้ตอนไหน phase นี้บินหาลูกแก้วธาตุครับมันจะมี4ธาตุ อย่างนี้นะครับอันนี้คือที่เราเห็น Fire Element เนาะเพื่อนเก็บไปแล้วครับผมก็เลยหันมาหาเก็บอันอื่นซึ่งหาไม่เจอมันจะสุ่มๆนะก็คือบินหาตามปกติเลยครับมันไม่ได้เกิดในพื้นที่ตายตัวเนาะผมกำลังหาลูกแก้วอีกอันนึงที่ผมจะต้องเก็บอยู่ตรงนู้นครับเป็น water element ตรงนี้ ก็เก็บแล้วก็เอาไปใส่ที่ด้านหน้าต่อครับ นี่คือใครเก็บใส่เร็วแล้วเห็นว่าเพื่อนยังหาไม่เจอก็บินกลับไปช่วยกันหาได้นะครับคือคนหนึ่งสามารถเก็บหลายอันได้นะ แต่มันเนี่ยครับมาใส่แค่4อันแล้วก็ประตูจะเปิดเพื่อไปสู้กับบอสกันต่อครับคราวนี้ก็จะเป็นห้องของบอสใหญ่แล้ว โอเคครับก็มาถึงห้องบอสเนาะก็กินอาหาร buff อะไรกันมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เริ่มสู้ได้ครับ ก็เล่นกันไปปกติครับเจ้าตัวนี้ก็จะมีแฉกตามปกตินะพวกท่าแฉกต่างๆก็หลบ สบายๆเหมือนเช่นเคยเนาะแล้วก็นี่มันกระโดดให้กระโดดรัวจังทุบแท้งนะครับอันนี้มันจะมี mechanic เหมือนตัวที่2ครับเมื่อมันทุบวงใหญ่ใส่แท้งทุกคนก็จะโดนวงเล็กด้วยน่าจะคล้ายๆกันครับก็คอยสังเกตไว้ แล้วก็หลบท่านี้ ไอ้ยิงแจกนี่ก็เอาชัวร์ก็ dash 2ทีนะครับแล้วก็เส้นแฉกอันนี้ครับ เมื่อกี้เหมือนไม่เหมือนจะ bug แฮะจริงๆมันต้องมีเถาวัลย์ออกมาทั้ง2รอบนะครับแต่มีรอบแรกเหมือนจะไม่มีเถาวัลย์เนาะ stun ได้ก็ตีไปครับ เส้นแฉก1เส้นแฉก2ประมาณนี้นะครับสำหรับเส้นแฉก2แฉกแบบนี้ครับถ้าเราหลบแฉกแรกได้เนี่ยเรา dash ใส่ได้เลยนะแล้วก็นี้เป็น mechanic ใหญ่ของตัว dungeon ดันนี้ครับ มีเถาวัลย์ที่พื้นเป็นแฉกมาแล้วก็โดดหลบโดนัท3ทีครับซึ่งเมื่อลงพื้นทีที่3ปั๊บเนี่ยกดกระโดดต่อทันทีนะครับเดี๋ยวก็ให้ดู สำหรับวงโดนัท3วงเนี่ยเพราะว่ามันจะเสร็จจาก3วงปั๊บมันจะทุบพื้นใหญ่ทีนึงครับแล้วกระโดดหลบ1 2พอ3ปั๊บกระโดดเลยปุ๊บแบบนี้ แค่นี้ครับคือทีที่3ถ้าหลบวงโดนัทได้ปั๊บเนี่ยให้กระโดดอีกครั้งแบบทันทีครับ ก็จะรอดพ้นจากการโดน stomp ใหญ่เนาะประมาณนี้ครับไปเล่นกันต่อ หลบพื้นนี้ปกติครับ อันนี้ถ้าใครสังเกตไว้ก็เตรียมรับมือไว้ตอนที่มันทุบวงใหญ่ใส่แทงเนาะแล้วก็จะมีแจกวงใส่ทุกคนแบบนี้แหละ รวบเข้าตรงกลางนะครับอันนี้ตีแผ่นหินหนีครับตีแค่แผ่นหินสีแดง เท่านั้นนะครับสำหรับ Conquest Dungeon อันนี้สำหรับเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยตีแผ่นหินอะไรก็ได้นะครับเพื่อออกมาแต่ Conquest ต้องตีสีแดงเท่านั้น แล้วก็เล่นกันต่อตามปกติครับ วงใหญ่มาลงแท้ง ปึ้งนะครับตันพอดีรอดไป เมื่อกี้คือถ้าไม่ติดตันก่อนนี่เหมือนจะโดนวงเล็กให้เราต้องแดดหลบกันต่อนะครับ เส้นมาปั๊บ ประมาณนี้นะครับไอ้สองแฉกที่บอกไปนะก็คือถ้าเราหลบแฉกได้ปั๊บเนี่ยก็คือเข้าไปยืนในแฉกแรกได้เลยครับจะเป็นการหลบได้แบบ safe ชัวร์ๆทำให้ได้ตีฟรีนิดนึง หลบโดนัท3ทีครับอันนี้ผมพลาดครับเห็นไหมโดนโดนัทที่สุดท้ายครับแล้วผม panic เลย แล้วก็นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ถ้าใครพลาดการโดน stomp ทีที่3เนาะเหมือนโดนัทยังโดนได้อยู่นะครับแต่คือ stomp ใหญ่ทีสุดท้ายครับห้ามโดนครับเพราะมันเหมือนติดพิษ คือโดนเสร็จแล้วไม่ได้ตายทันทีครับโดนพิษไหลตายอีกทีหนึ่งครับก็ประมาณนี้ครับผมก็กดเกิดอย่างรวดเร็วครับรีบมาจ่าย damage ต่อ ไอพวกเส้น ที่แทงมาข้าง map เนี่ยก็หลบตามปกติเนาะ เรียกว่า mechanic ตัวนี้ครับไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าถ้าพลาดนะครับคือค่าเสียหายค่อนข้างรุนแรงครับคือเอาตายเลย สำหรับตัวใน phase mechanic ใหญ่ที่กระโดดหลบวงโดนัทนะถ้าพลาดก็คือมันมักจะตายเลยครับเพราะพิษมันไหลแรงมากครับเหมือนพระฮิวให้ก็ไม่ค่อยอยู่ครับ อันนี้เดี๋ยวน่าจะจบแล้วครับตามปกตินะครับ damage check ที่ดีก็คือกระโดดหลบวงโดนัทนะครับมันแค่นั้นแหละมันควรแค่2ครั้งครับ แล้วก็ enrage มีเนาะตัวนี้ก็จะมี enrage เหมือนกันครับแต่ถ้าใครเคลียร์เงื่อนไขต่างๆได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยติดปัญหาโดน enrage เท่าไหร่ครับส่วนใหญ่ที่มาลงไม่ผ่านเนี่ยคือมักจะตี้บึ้มก่อน คือโดนเนี่ย mechanic ต่างๆแล้วก็ตายตี้บึ้มไปก่อนเองครับไม่ได้เหมือน dungeon ก่อนหน้านี้เนาะไอ้เจ้าดันนกอูลูกูกูครับอันนั้นส่วนใหญ่จะติดที่ damage check เพราะว่านกมันแบบบินไปบินมาทำให้ได้ตีแบบไม่ค่อยถนัดครับเจ้าตัวนี้คือเราได้ตีเน้นๆตลอดเนาะตีถนัดดีไอ้นกนั่นคือเดี๋ยวก็กระโดดเดี๋ยวก็โฉบเดี๋ยวก็พุ่งนะครับมันช่องในการจ่าย damage มันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ สำหรับ dungeon อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้มากก็น้อยเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงนะครับหรือลงแล้วจะงงๆเรื่อง mechanic ตัวบอสต่างๆอยู่นะครับก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ